ครับ Survival ภาค ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ นั่นเองก็
นี่น่าแหละครับ
มาแคสเป็นครั้งแรกนะก็มีเพื่อนส่งเว็บให้แล้วก็ดาวน์โหลดก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ
คุณดิดถึงบังคับให้คุณดล รีบไปคุยกับรจนา ทำแบบนี้เนี่ยได้ผลต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวตัดไม้กันดีกว่าเบสิกของ
รจนาเนี่ยมีปัญหาหลายด้านเวลาที่รจนาไว้ใจใครมากๆก็จะผิดหวังกับคนคนนั้นค่ะอย่างเช่นเมื่อก่อนนะรจนานับถือพี่ดลมากแต่พอเกิดไฟไหม้ขึ้นเมื่อคุณดงเนี่ยรจนาก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังมากพอต่อมารู้เรื่องของคุณนิรันตีอีกอะรจนาก็เลยรู้สึกหักลบนะคะ
Minecraft ก็คือ การตัดไม้นั่นเอง ก็ขอโทษเรื่องเสียงรบกวนด้วยแล้วกันนะครับ นะครับนะครับ อันนี้ที่ได้ยินก็เป็นเสียงทีวี
คุณดิดเลยอยากจะช่วยเคลียร์ปัญหาของรจนาเขาให้น้อยลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดิเป็นผู้หญิงเหมือนกันดิเข้าใจค่ะบางทีพอเกิดปัญหารุมเร้ามากๆเนี่ยดิก็จะคิดอะไรไม่ออกแต่ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ปัญหาได้หนึ่งปัญหา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เราก็ได้ตัดไม้มาจำนวน เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเป็นบ้าน ยังไงบ้านเป็นร่องๆอ่ะ อ่า แล้วก็ครับ
นี่ดิ
กล่องครับก่อน
ลองโทรใหม่ทีสิเผื่อว่ารจนาเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
โอเค ก็ครับขวาน อยู่ไหนนะเอาเจอละ แล้วเราก็ไปตัดไม้กันก่อนดีกว่านะ ก็ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับ อืม เมื่อกี้ มา มา มาตัดกันต่อ โอเค โอเคเลย โอเคเลย โอเคโอเค
เป็นอะไรไหมรถ
ก็
นี่เป็นอะไรอ่ะ
เล่นตั้งแต่เล่น Minecraft มาไม่เคยเจอ spawn สัตว์เลยมันมีไหมอะอยากรู้เหมือนกัน
โชคดีนะที่เธอเข้ามาไม่ทัน ไม่งั้นฉันคงแย่
เดี๋ยวเราไปขุดบ้านกันดีกว่าให้เป็นร่องบ้านของเรา
ฉันรีบไปนะ
นั่นนั่น
อยากไม่กินเดี๋ยวก็ลืมละ
ขอโทษนะแป๊บนึง โอเคมาเล่นกันต่อ นะจ๊ะ เออ นี่ก็ได้มาอยู่แล้วอ่าโอ้โห
รจนาตกลงท้ายอะค่ะ คิดว่า
มาถึงก็เจอนี่
เขาคงยังไม่อยากคุยกับพวกเรา
งั้นเราต้องคราฟ pickaxe กันแล้วล่ะ
นี่เขาไม่คิดจะพูดคุยกับพวกเราแล้วจริงๆเหรอครับ
ขุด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 
เขาไม่อยากคุยกับแม่แท้ๆที่ตามหาเขามาตลอดเวลา แย่จริงๆจะโทษรจนาก็ไม่ถูกนะครับ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
โอเค
จนบางครั้งก็ ยากเกินกว่าจะเข้าใจหรือว่าทำได้
เราก็เกือบจะได้ล่องบ้านแล้วล่ะ
แต่ที่อาตีก็ทำแบบนั้น เพราะอาตีเขามีความจำเป็นนะครับ สักวันหนึ่ง
บล็อกอันนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมน่าจะ
เขาก็คงมาคุยกับคุณวิรันตีแหละครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม เรื่องแบบเนี้ยต้องให้เวลารจนาสักพักหนึ่งอะค่ะ จะให้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการอะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามพูดเสียงดังละกัน
ไม่ได้
ผมอึดอัดนะครับ อาตียิ้มตลอดเลยเวลาได้คุยกับผม หรือแม้แต่กับคุณดมคุณดิด แต่พอผมออกมาจากห้องและแอบฟัง
อ่ะเป็นบล็อกใหม่แล้วล่ะนะ
ก็ได้ยินอาตีร้องไห้ตลอดเวลา
โอเค เราก็ได้ล่องบ้านกันแล้วล่ะ ย้ายกล่องครับ
อ๋อ คุณพัดครับ พอดีผมลืมไปว่านัดเพื่อนเอาไว้นะครับ
โอเค โอเคโอเค
ยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับนี่ตามสบาย
วางกล่องครับไว้ตรง
นี่ครับ
เดี๋ยวนะมันไม่เท่ากัน
ขอตัวนะครับเจอกันครับ
วางกล่องครับไว้ตรงนี้ก็
คุณดิดคิดอะไรอยู่ครับ
ประตูอยู่ใส โอ้โห ประตูนี้เป็นประตูที่
ดิดอยากคุยกับยายออนค่ะ
ชอบเป็นพิเศษ
มัวแต่คิดเรื่องของคนอื่นแต่ตอนเนี้ยเรื่องของโรงแรมเนี่ยต้องรีบแก้ไขเพราะกลัวว่ามันจะลามไปกว่านี้ค่ะ
เรา คราฟแผ่นเหยียบก่อน ไม่ใช่แผ่นเหยียบดิมันเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนะ แป๊บอ่านก่อน เอาอยู่ไหนแล้ววะ
เอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมลองโทรหาอรุณดูเพราะขนาดรจนาเนี่ยเขายังตามหาจนเจอเลยสวัสดีครับอรุณอรุณมาเร็วมากเลยครับ
วูดเด้นอะไรก็ไม่รู้ นี่เราก็ทำตรงนี้ไว้
เพราะว่าหายจากนภัสอาก็รีบมาเลย
เออ อะ อาจจะอะ
มิรันตีเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะเราเปิดมันไว้ปะโอเคเราเปิด
ทันตีอาการไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ ได้ยินแบบนี้อาก็หายห่วง
เราก็เล่นในโทรศัพท์นะ เหมือนในคอมเลย มีวงมีเวลด้วย
คือ อรุณครับพวกเรามีเรื่องอยากจะให้อรุณช่วยหน่อยนะครับ
นั่นเอง เราจะขึ้นไงล่ะทีนี้ปัญหา
ว่ามาเลย
โอเค แล้วเราก็ขึ้นได้
ถ้าอาช่วยได้อายินดี
แล้วเราก็จะมาปรับปรุงหน้าบ้านกันหน่อยนะ
คือ ดิดจะอยากให้คุณอาช่วยตามหาคนให้หน่อยอะค่ะไม่ทราบว่าคุณอาพอจะช่วยให้ได้ไหมคะ
จ๊ะ อืม โอเค เดี๋ยวนะเราต้องกดปุ่มเข้าสิ
ได้สิ แต่บอกมาก่อนว่าตามหาทำไม
อ่าเรายังไม่ได้วาง
คือยายออนเนี่ยเป็นเพื่อนของดิดค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนของฤทัยด้วย
โอเค ขอเข้าบ้านหน่อย
บังเอิญว่ายายออนเนี่ยไปรู้แผนการชั่วๆของฤทัยแล้วพวกเราเนี่ยก็หลอกล่อเอาถังยายออนสำเร็จ
อันนี้บ้านเราเราจะขอตัวเองเข้าบ้าน เดี๋ยวค้าพี่ไว้ดีกว่า
ตอนเนี้ยฤทัยอ่ะก็เลยจ้างให้คนไปฆ่ายายออนค่ะ
ก็แสดงว่า
อืมก็เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นหลายๆห้องกันดีกว่านะ
อรนุช กำลังหนีการตามล่าของฤทัยมาศงั้นเหรอ
ดิดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
อ้าวแล้วดิดให้อรนุชเปิดโปงฤทัยมาศแล้วอรนุชจะไม่เป็นอันตรายเหรอ
เดี๋ยวเก็บของ
เพราะเท่าที่อาฟังจากดิดเล่ามาเนี่ย
อันนี้จะเป็นกล่องพวก
ฤทัยมาศก็ร้ายไม่ใช่เล่นเลยนะ
สิ่งที่เป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เป็นบล็อก
ก็เพราะแบบนี้แหละ เราถึงต้องตามหาตัวอรนุชให้เจอเพื่อไปบอกความจริงกับตำรวจฤทัยมาศจะได้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและจะได้ไม่ทำร้ายใครอีกครับ
บล็อก บล็อก บล็อกบล็อก บล็อกบล็อก บล็อก เดี๋ยวแป๊บ แป๊บหนึ่ง
อาจะพยายามหาทางช่วยเพื่อนเธอนะ
เดี๋ยวเราจะแยกกล่องไปเลย อืม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค
ถ้าไม่มีอะไรแล้วอาขอตัวไปดูมิรันตีหน่อยนะ
อันนี้ก็จะไว้เก็บพวกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับบล็อกไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปครับ ผมได้ตรวจปริญญานิพนธ์ของพวกคุณทุกคนที่ส่งมาแล้วนะ
เครื่องแหลกประตูไม่เปิด อาจจะอะ
พวกคุณทำได้ดีมาก
ครับสติ๊ก
และเพื่อแสดงให้เห็นว่า
ครับดาบไว้นะ
พวกคุณเข้าใจในงานที่ได้เสนอมาอย่างแท้จริง
ขุดขุดดิกะขุดขุดขุด
ผมจะให้พวกคุณทุกคน พรีเซนต์ปริญญานิพนธ์ของตัวเองที่ได้ทำมาเพื่อเป็นการตัดสินว่าพวกคุณจะจบการศึกษา
ขุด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 
และเป็นบัณฑิตอย่างที่หวังไว้หรือเปล่า
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอะไรดี น่า
ผมขอให้พวกคุณทุกคนเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่
คิดก่อน เราอยากเจอทานนะทานคือสิ่งที่เราตามหา
แล้วมาพบกันคราวหน้า ก็จะเป็นการพรีเซนต์งานครั้งสุดท้ายขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ก็พยายามพูดเสียงดัง ก็นี่ก็แคสเป็นครั้งแรกนะ ถ้าทำอะไรให้ไม่พอใจก็ขอโทษด้วยละกัน
เอ้าไปดิรถ
อย่าลืมติดตาม channel กันด้วยล่ะ channel ผมคือชื่อ satangza Thailand นะครับ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่ารจนา ฉันเห็นเธอนั่งใจลอยตลอดเลยนะ
ไม่ใช่อย่าลืมติดตาม channel อย่าลืมติดตามด้วยละกัน
เปล่าค่ะอาจารย์ แค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยค่ะ
แล้วเธอสองคนเตรียมพร้อมสำหรับการ
โอเค pickaxe แตก
present ครั้งหน้าหรือยัง
อืมอืมเก็บบล็อกก่อน
พร้อมแล้วค่ะ
บล็อกเราเยอะเกินไปแล้ว
แล้วเธอล่ะรจนา
เหมือนจะยังไม่ค่อยพร้อมอะค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะพอถึงวัน present เราจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอทำได้รจนา
เดี๋ยวเราก็จะสร้างเก็บที่พวกไปไหนแหละ
แล้ววันนี้เธอมีธุระที่ไหนหรือเปล่า
มันต้องใช้ไม้สี่สิ
ไม่มีค่ะอาจารย์มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอนิดหน่อย
โอเค อันนี้ก็จะเป็นไว้เก็บพวก
งั้นหนูขอตัวนะคะอาจารย์
โอ้ย ระวังผิดตลอดเลย นี่ เออ ก็ไว้เก็บพวกนี้แหละ เราก็เก็บไว้ก็ไปขุดห้องกันต่อ
แล้วคิดไว้หรือยังว่าจบแล้วจะไปทำงานที่ไหน
รถยังไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าจะไปสมัครงานเรื่อยๆดูถ้าที่ไหนรับก็คงทำเลยค่ะ
ถ้ามีอะไรช่วยก็บอกนะ
เดี๋ยวเราคราฟเตาเผากัน
เธออยากเป็นอาจารย์ผู้ช่วยก็ได้ ระหว่างนี้ถ้าเธอเรียนต่อโทได้เกรดดีๆ
นี่
อยากจะสมัครเป็นอาจารย์ที่นี่
เก็บ
ฉันก็ยินดีให้คำปรึกษานะ
กล่องบล็อกอยู่ไหน
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ประตูเรามีแล้วใช่ไหมไม่ต้องคราฟแล้ว
แต่รถยังคิดไม่ออกเลยค่ะ
เกือบจะคราฟแล้วเนี่ย เกือบจะเปลืองไม้
คนเก่งอย่างเธออะจะทำอะไรก็ทำได้รจนา
เราต้องทำสองอัน จึ๊บ พอเขาอะ อาจจะทำไมไม่เปิดอ่ะ อ่านี่ก็เป็น
น้อย
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอะไร
คุณนนท์สวัสดีค่ะ
อ๋อเตาเผาดีกว่าห้องนี้จะไว้ทำแบบเตาเผา
แล้ว รจนาเขาไปไหนด้วยเหรอ
อ๋อรถคุยอยู่กับอาจารย์อมรค่ะ
หลายๆอัน พอเราจะเผาอะไรก็มาทำในห้องนี้
แล้วตอนนี้ รจนาเขาเป็นไงบ้าง
เตาเผารู้สึกว่าจะใช้แปดอันในการคราฟ
ยังคิดมากอยู่หรือเปล่า
เราก็จะคราฟไปเยอะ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 
ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ กลับมายิ้มพูดคุยเหมือนปกติ
ทำไมได้แค่สี่อันนะ
แต่ใหม่ก็ไม่รู้ว่า
เราจะเอาหินไปคราฟหมดเลย
จริงๆรถเขาจีบไหมจริงๆหรือเปล่าอะค่ะ
โอ้โหได้แค่ห้าอัน เดี๋ยวไปขุดหินใหม่
ที่จริงใหม่ก็อยากให้รถไปคุยกับคุณรณตีให้รู้เรื่องนะคะ
นี่นี่
พอปล่อยไว้แบบนี้อ่ะมันก็แย่กันทั้งสองฝ่ายเลยอะค่ะ
เดี๋ยว นี่
ทุกคนก็อยากให้รจนาไปคุยทำความเข้าใจกับคุณรณตรีนะ
นี่ โอเคก็เป็นห้องแห่งการทำขนมแล้วกัน
แต่ว่า
เราจะเรียกว่างั้น
รจนาเขาจะยอมไปหรือเปล่า
แล้วทำไมคุณนรภาพไม่ลองไปคุยกับรถดูล่ะคะ
แล้วกล่องอาหารจะอยู่ไหนอ้อกล่องอาหารก็อยู่ห้องนู้น
บางทีรถอาจจะฟังคุณก็ได้นะคะ
ไม้จะหมดแล้ว เออ ไม้หมดอ่ะ
คุณนรภาพจะได้ทำความเข้าใจระหว่างคุณกับโรสด้วยไงคะ
คร ครับเอ้ย ครับผิดครับ ขอโทษ
เรื่องระหว่างคุณกับโรจนา
เอ้ยยังไม่ได้ครับนี่โอเค
หน่อยรู้นะคะว่าคุณดลภาคคิดยังไงกับโรส
นี่ห้องนี้ก็จะเป็นเก็บอาหารเดี๋ยวเราสร้างปะ
เรื่องบางเรื่องอะ หญิงไม่ต้องบอก ใครเขาจะได้ออกมาฟ้องค่ะ
มืดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะได้ออกไปไฟกับซอมบี้
ความรักอะมันปิดกันไม่ได้หรอกค่ะ
ทำป้าย ทำป้าย
สายตามันฟ้อง
ทำป้าย ทำป้าย
เลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วหน่อย ความรักอะไรกัน
นี่
เธอนี่คิดเยอะแล้วก็มโนไปเองละมั้ง
นี่ป้ายก็
เปล่ามโนนะคะ
บล็อกก็ B L O C K
คุณด ลภาคไม่เคยได้ยินเหรอคะ ใจบริสุทธิ์ที่มีเรื่องให้คิด น้อยมากเท่าไหร่
C K
ก็ยิ่งมีโอกาสมองเห็นความคิดของคนอื่นมากขึ้นเท่านั้น
โอเค อันนี้ไว้เก็บบล็อก
หน่อยเห็นเวลาคุณดลภาคมองโรส
อันนี้ก็ไว้เก็บอาหารก็
มันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่อะ ค่ะ
F O O D โอเค ก็เดี๋ยว
เพ้อเจ้อกันไปใหญ่
มืดมากบ้านเรา
เธอนี่ดูละครหรือว่าอ่านนิยายมากเกินไปหรือเปล่า
นี่ก็ อันนี้ก็ใช่ไหมเราไม่ใช่
คุณดลภาคกับโรสไม่เหมือนกันเลยนะคะ
นี่ก็
เหมือนยังไง
ก็ปากแข็งไงคะ
โอเคไปไฟกับซอมบี้กัน
ปากไม่ตรงกับใจ หน่อยรู้ว่าโรสอะต้องคิดอะไรที่ตรงกับใจคุณดลภาคอยู่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บเข้าบ้านเราก่อน เดี๋ยวเราลืมกดกิ่ง ไม่มีมารยาทเอาใหม่ แล้วเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ย ตกตกตก โอเค ขอเข้าบ้านหน่อย โอเค ดีมาก เอาไม้ไปเผาก่อน ก่อนที่เราจะไม่มีไม้แล้ว โอเคนะ ก็พาร์ทนี้ก็ขอจะเป็นแค่นี้ สวัสดีครับ